ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องรับรองลูกค้านะจ๊ะหนูเมย์
แล้วห้องทำงานพี่นัทล่ะคะคุณแม่
แหมใจร้อนจริงๆเลยนะหนูเมย์เนี่ยห้องพี่นัทเขาอยู่ข้างบนลูกมาตามแม่มา
ค่ะ
นี่แม่มาได้ยังไงครับเนี่ย ปกติผมไม่เคยเห็นแม่เข้าบริษัทเลยครับ
โอ้ยแต่นัทก็แหม ก็หนูเมย์เขาบ่นคิดถึงพี่นัทอยากจะมาหานะจ๊ะ
ก็เมย์ไม่รู้ว่าพี่นัทยุ่งอยู่นี่คะ ถ้าเมย์รู้ เมย์ก็คงไม่มา
โอ้ยพี่นัทนะเขาไม่ยุ่งหรอกลูก จริงไหมนัทหืม หืม
ใช่ครับ วันนี้พี่ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ ว่าแต่แม่มาหานัดมีธุระสำคัญอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ แม่ก็จะมาพานัท <laughs> มาชวนนัทนะลูกไปกินข้าวกับหนูเมย์นะจ๊ะ
ก็ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวเมย์ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
อ๋อได้จ้ะลูกห้องน้ำอยู่ทางโน้นนะ
โอเคค่ะ
อืมไปจ้ะ นี่ตานัท เมียแกมันหายหัวไปไหนฮะ ข้างล่างก็ไม่อยู่ มันคิดที่จะช่วยแกทำงานไหมเนี่ยฮะ
คุณนัทครับ คือว่างานตัวนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนยายไหมถ้าเป็นเมียภาษาอะไรฮะผัวทำงานงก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 หายหัวไปไหนมา
ไหมก็คงมีธุระครับแม่
แกไม่ต้องมาออกตัวแทนมันเลยนะฉันบอกแล้วไงว่าให้หาเมียในระดับเดียวกันแล้วนี่ไปคว้าใครมาเป็นเมียก็ไม่รู้
จริงค่ะคุณแม่ เมย์ละสงสารพี่นัทจริงๆ ถ้ามีอะไรให้เมย์ช่วยได้ เมย์ก็จะช่วยนะคะ
เห็นไหม นี่ขนาดแกบริหารบริษัทคนเดียวนะ ยังมีกำไรตั้งเป็นสิบสิบล้าน แล้วให้หนูเมย์มาช่วยแล้วก็
แต่คือเมย์ทำให้บริษัทของคุณพ่อมีกำไรปีละแค่ ยี่สิบห้า ล้านเองอะค่ะ แต่เมย์ก็ทำเต็มที่แล้วนะคะ
ว่าไงตานัทฮะแม่จะให้หนูเมย์มาช่วยนะ
คุณนัทครับ งานนี้ด่วนมากเลยนะครับ แล้วลูกค้าต้องการคำตอบวันนี้
ขอบใจ ผมขอตัวก่อนนะครับ แม่ เมย์
เดี๋ยวเยายไหม ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
อะไรนะคะแม่ แม่จะจ้างให้ใหม่เลิกกับนัทเหรอคะ
อืมใช่แกฟังไม่ผิดหรอก ห้าล้านบาทถ้วนแถมเป็นเงินสดด้วยนะ
ลำพังคนอย่างแกถ้าไม่เกาะนัดอะทั้งชีวิตก็หาเองไม่ได้หรอก
ทำไมแม่ทำแบบนี้ล่ะคะแล้วนี่นัดรู้เรื่องหรือเปล่า
ฉันคุยกับนัทแล้ว แล้วเขาก็เห็นดีด้วย เขาให้ฉันมาบอกแกเอง
แต่ใหม่ขอคุยกับนัดก่อนได้ไหมคะแม่
อย่านะคะแม่ มันต้องเข้าไปอ้อนนัดให้นัดใจอ่อนแน่ๆเลยอะ
จะเอาไหมห้าล้านบาท แต่มีข้อแม้นะ ว่าห้ามติดต่อนัดเด็ดขาด
นี่ตกลงใหม่เขาจะเลิกกับผมเพื่อเงินห้าล้านเหรอครับแม่ นี่แม่ทำแบบนั้นทำไมอะครับ
ก็มันไม่คู่ควรกับแกนะสิ บอกแล้วไงว่าอย่าเอามันมาเป็นสะใภ้แม่ไม่ชอบมัน
คนที่มาแต่ตัวแบบนั้น ถ้าไม่หวังเงิน ก็คงหวังอยู่แบบสบายๆ โดยไม่ต้องทำอะไร
แต่อย่างน้อยเนี่ย ใหม่เขาช่วยงานผมได้ทุกอย่างนะครับแม่
โอ้ยจะช่วยอะไรกันนักกันหนาฮะ แค่จบปริญญาตรี วันๆเนี่ยได้อยู่ช่วยแกบ้างไหม
แต่ผมว่าเขาทำครับ
แต่หนูเมย์ เขาจะมาช่วยแก ทำงาน จริงไหมจ๊ะหนูเมย์
ใช่ค่ะ เมย์ทำให้พี่นัทได้ ทุกอย่างเลยนะคะ
เค ไองานเมื่อวานนี้มันยังไงเนี่ยฉันต้องติดต่อใครทำไมไม่มีรายงานมาด้วย
อ้าว ทุกครั้งคุณนัทก็ทำอย่างนี้นี่ครับแล้วครั้งนี้ทำไม
เมย์ เมย์ช่วยอะไรพี่หน่อยนะ เมย์ช่วยติดต่อลูกค้ารายนี้ให้พี่หน่อย พอดีพี่มีอะไรต้องทำ
เออ เดี๋ยวสิพี่นัท แล้วเมย์จะเข้าใจไหมเนี่ย
ถ้าเมย์มีอะไรไม่เข้าใจเนี่ย เมย์ก็ค่อยถามเคเอาได้
แกได้ยินแล้วใช่ไหม เอาไปทำด้วยนะ
ทำไมไม่รับสายเนี่ย ไปไหนของเขาเนี่ย
เดี๋ยว นี่แกทำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวฉันเอาไปให้คุณนัทเอง เรียบร้อยค่ะพี่นัท
เก่งมากจ้ะเมย์ เดี๋ยวพี่เซ็นอนุมัติให้เลย
เออแล้วพี่นัทไม่ตรวจงานก่อนเหรอคะ
เรียบร้อยจ้ะเมย์ รีบไปจัดการต่อได้เลย
แล้วอย่างนี้เมย์ต้องทำอะไรต่อคะ
ฉันจะไปรู้เหรอเธอก็ไปถามพนักงานคนอื่นต่อได้เลย ไปสิ
อ่ะ ค่ะ
เมย์ ทำไมงานมันโดนตีกลับแบบนี้
โอ๊ย เอะอะเสียงดังอะไรกันตะนัดฮะ
ก็พี่นัทน่ะสิคะคุณแม่ อยู่ๆก็มาโวยวายเมย์
นี่แม่รู้อะไรไหม แค่งานแรกที่ผมให้เมย์ทำเนี่ย ลูกค้าเขาตีข้อเสนอกลับมาแล้ว ทำงานเป็นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
แต่เมย์ก็บอกให้พี่นัทตรวจก่อนแล้วนี่คะพี่นัทไม่ยอมตรวจเองอะบอกให้เมย์เสนอลูกค้าเลย
แล้ว ทำไมแกไม่ตรวจก่อนเหรอตานัทฮะ
ก็ที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่ได้ไปต้องทำอะไรเลยอ่ะ ผมมีหน้าที่เซ็นอย่างเดียว แล้วงานก็ไม่เคยผิดพลาดด้วย
เดี๋ยว แล้วที่ผ่านมาเนี่ยใครเป็นคนทำให้แกฮะแกถึงต้องไปใช้ยายเมย์
ก็ไหมเป็นคนทำแทนผม ไหมเป็นคนทำแทนผมทุกอย่างครับแม่
หนูเมย์ทำไมให้เคทำแทนล่ะลูกทำไมหนูไม่แสดงฝีมือให้พี่นัทเขาเห็น
คือ ถ้าเมย์ทำเองได้อะเมย์ก็คงไม่ให้พนักงานหน้าโง่ๆนั้น ทำหรอกค่ะแม่
แม่รู้ไหม คนที่อยู่เบื้องหลังความก้าวหน้าของบริษัทเราทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่ผม แต่เป็นไหม คนที่แม่รังเกียจนั่นแหละครับ ไหม ทำไมผมโทรหาไหมไม่รับเลย
ไหมก็ไปอยู่ในที่ที่แม่ของคุณอยากให้อยู่ไงคะ ไหมไม่เหมาะกับคุณหรอกค่ะ
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะไหม บริษัทเราจะทำยังไงอะถ้าไม่มีไหม ตัวผมเองอ่ะ มันขาดไหมไม่ได้ด้วย
ตานัท จะไปง้อมันทำไมหนูเมย์ก็อยู่ที่นี่ทั้งคนช่วยแกได้น่ะ
นัดคะ ใหม่แค่มาเก็บของ แล้วเดี๋ยวใหม่ก็จะไปแล้วค่ะ
ไหม
นี่นัท แกจะทิ้งบริษัทของแกแกจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่แกสร้างมา เพราะเห็นมันสำคัญนักเหรอฮะ
ฟังอีกครั้งนะครับแม่ ไหมเป็นคนทำแทนทุกอย่างในบริษัท ไม่ใช่ผม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมฝากแม่ดูแลต่อด้วยนะครับ
ตานัท หนูเมย์ หนูเมย์เคยช่วยที่บ้านทำกำไรตั้งยี่สิบห้าล้านใช่ไหมลูก งั้นหนูเมย์ช่วยแม่นะลูกนะ
ใครบอกกันล่ะคะ ตั้งแต่เกิดมาเมย์ไม่เคยทำงานอะไรเลยสักอย่าง ธุรกิจที่บ้านก็ไม่มีด้วย ที่ผ่านมาเมย์ก็แค่สร้างภาพเท่านั้นแหละค่ะ เชิญคุณแม่อยู่ไปคนเดียวเถอะค่ะ
หนูเมย์ เมย์ นัท นี่ นี่ฉันต้องอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย นี่ฉันต้องทำเองคนเดียวเหรอเนี่ย